กันลูก
พันเหรอ
ไม่รู้อันนี้เอาเข้าแกะแกะ
ของกี่อัน
บอกพี่จ๋ามาแกะดูสิ
แม่จ๋ามาแกะ แม่คะโดนสองบันน่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้ว เงินผมล่ะ
ไม่รู้ อยู่กับแม่เออแม่เอาให้
แบงค์ผม ใครแบงค์ผม
แกะลูก
ถึงเท่าไหร่แบงค์ผม
ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้
อุ้ยมันลากได้
FC แม่แน่นอนเลย แกะเลยลูก
นี่หนูมีคัตเตอร์
แกะเลยลูก
เฮ้ยไม่ดูคอเลพ่อสิงห์พ่อสิงห์
ระวังระวัง
แม่ ก็แม่
ต้องขอขอบคุณนะคะ
กรีดมาถึงกัน ไม่ใช่
ขอบคุณนะคุณอะไรนะลูก
มานี่
คุณอะไรนะ คุณพรทิพย์
คน พอ
คุณพรทิพย์ทองทิพย์นะคะ
พอจริง
อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เรามาดูกันเลย เด็กๆมาดูกันเลย มีอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
เปิดเลยครับ
เปิดเลยค่ะ เปิดเลยครับโอ้โหกล่องใหญ่
อู้อะไรอ่ะสีเขียว
น่าจะเป็นถุง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งฉีก
เก็บตรงนั้นด้วยกล่องโคตรใหญ่
ปีนปีนทุกคนหลีกหลีกไม่เดี๋ยวพี่แกะ
อ่ะแกะแล้วมันก็ฉีกก่อนเนี่ย
ตรงนั้นด้วยฉีกอย่าเพิ่งอ้าสบายอย่าเพิ่งอ้า
ระวังโดนมือไหน เอาออกเลยนะระวังโดน
มันคมนะสบายมันคมมาก
มันโดนมือนะ
อ๋อ ว้าตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้อีกมาเดี๋ยวไม่
ว้าว
นี่โอ้
โอ้โห
เฮ้ยสบายเดียว
อะไรบ้างอะลูก
อะไรอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ
เอากล่องนี้เอากล่องนี้ของใครเหรอ
กล่องนี้กล่องนี้
ไม่รู้เปิดดูก่อนลูกเปิดดู
กล่องนี้ครับ
โอ้
โอ้โห
อุ้ยสองเครื่องเลย
อืม
เฮ้ย
ที่คัน
บิ๊กซี
ที่คันน้ำส้ม
อืม อืม
แล้วก็ขวดน้ำ
อ้าวกล่องข้าว
โอ้โห อ
แล้วก็ขวดืน้ำแบบนี้
ม เยอะเลย อะไรบ้างลูก
ขวดน้ำเยอะมากเลยค่ะ ขวดน้ำ
ครับอืม
เราลองประกอบก่อน
แม่มีอันนี้ด้วย
ครับ
เปลี่ยนใหม่
อย่าทำแรงเลยลูก
มีชุดด้วย
แม่ผมแกะออกมาเลยนะ
ค่ะ ครับ
อันนี้เหมือนเป็นผ้าไหม
อะไรลูกโอ้
อันนี้ใครสั่งมา
แม่สั่งให้หนูไง
มีคน
มีคนใจดีนะคะ
เอ้าแม่สั่งให้ผมเหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ FC มันแตกเลยลูก
พี่จอ เฮ้ยอันนี้ผมขอนะ
ครับ
นี่ไง
วิพี่ชาย
อืม
เฮ้ยน่ารักมาก
ที่ปัน
อืม
ที่ปันใหม่
อืม
ดูค่ะ
อุ้ยอยากแบบนี้
ดูค่ะ
ดูค่ะ
นี่ค่ะ
แม่ นี่ไง
เลือกเอาลูก
คีย์บอร์ด
สีชมพู
ไม่ได้สั่ง
พี่ อาสีชมพู
FC ส่งมาให้ป้า
นี่ค่ะสวยมาก
สบาย เข้าไปอยู่ในกล่องแล้ว
ไม่เลือกเอา เดี๋ยวแม่จะได้ไปแบ่งเพื่อนด้วย
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
นี่แม่ผมประกอบได้
ครับ
อันนี้ยังแกะไม่ได้เลยอุ้ยแกะไม่ได้
โดนลัง ประกอบก่อน
ขอบคุณนะคะ
แก้วไงเป็นแก้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ผมขอประกอบก่อนนะ
มาลูกมาขอบคุณก่อน
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
อ๋อมาจากไหนเนี่ยของ
FC
อ๋อ FC ส่งมาให้เหรอขอหน่อย
ขอบคุณครับก่อน
หนูเอาอันนี้เนาะ
เอาอีกคนละชิ้นเราไปแบ่งเขาด้วยอ่ะขอบคุณก่อน
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ
FC ส่งมาให้
ขอดอกไม้
นี่
ไหนๆพี่แกะดูก่อน
โอ๊ยฉันขอ
ขอบคุณ FC ก่อนมาขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณ FC ก่อนลูก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาขอบคุณตรงนี้นี่
ผมรัก FC นะ
ครับ
FC
ชื่ออะไร FC ชื่ออะไร
มันยังไงอะแม่แหว
อุ้ยเนี่ยสวยนะไอ้จ๋าน่ารัก
ขอบคุณ FC ก่อน ซออันนั้นน่ะจ๊ะเก็บไว้ไหมอันนั้นเอาไปทำอันนั้นน่ะ เอาไปใส่นั่น
อันนี้คืออะไรหรอ
เอาไหมซอจ๊ะ
ฉันอยากได้
อันนี้คืออะไร
เก็บไว้ปั่นมือมาไป
อันนี้คืออะไรหรอแม่อันนี้คืออะไร
อะไรคะ แจ๋วไปเอาของแม่
แม่อันนี้คืออะไร
แจ๋ว ไปเอาของ
แม่อันนี้คืออะไร
เร็วๆแน่
แม่อันนี้พืชเหรอ
เนี่ยขันส้ม
ที่คั้นน้ำส้ม
ที่ขันนางส้ม
นี่ไงซอทำอย่างนี้เอา
อ๋อมันจะ
ไป
น้ำส้ม
เกียงนะนี่น่ะ
เอา ของ
เอาน้ำส้มไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามาทำอย่างเงี้ย
อะไรนี่น่ะโอ๊ยของเราหายไปดู
แล้วมันก็มีน้ำ
หมวกกันน็อก
ยัง
ไหน
เย้
ขอบคุณ FC มา
ขอบคุณมากมากเลยนะ
มาขอบคุณ FC ก่อนลูก ลุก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 มาขอบคุณ FC ก่อน
นี่เหมือนแทนที่ใส่น้ำส้ม
มาขอบคุณ FC ก่อน อันนี้
เอ้ยขอบคุณค่ะ
มาเร็วๆมาขอบคุณ FC ก่อนลูกหนูจะเอาอะไรลูก
ซอ
ไม่อะเขา
พี่ซอครับพี่ซอครับ
ไม่ใช่คนเดียว ขอปิดซะ
เขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งเรื่องของ เขาไม่ยุ่งเรื่องของเขายุ่งเรื่องกล่อง
หนูจะเอาตัวไหนเออเอาตัวนี้แหละไว้ไปกินน้ำนะลูกเอาตัวนี้แหละลูกมันจะพอดี
มีเล็ก
หวย
สวยครับ
อ่ะ
สีแดง โอเคเอามาขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณป้า
แล้วมันเก็บความเย็นไง
FC ก่อน
ขอบคุณ FC ครับ
ขอบคุณ
อันนี้เจ๋งมากจ๋า
จริงเหรอ FC จริงเหรอ
อ๋อก็ FC
แม่จะสั่งของมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อุ๊ย อันนี้นะขอนะ
ของไอซอ
พี่วิงคันยังไง
ของไอซอ
จับให้ซาเจลหน่อยซาเจลต้องกิน
ถ้าเจ้านี่ไง
พี่วิงอะคันน้ำส้มยังไงอะ
น้ำอุ่น อ้าวทำไมไม่เอาแบบนี้ไปโรงเรียนนั้น
ไม่เอาแล้วเนาะมันใหญ่เกินไอ้
มันจะใส่กระเป๋ายังไง
มันใหญ่โพด
ได้แล้วก็เดี๋ยวก็เอาอันนี้ไง
ผมเอาตัวนี้นะ เฮ้ยหมวกกันน็อกไป
มันไม่ได้เก็บความ มันไม่ได้เก็บ
เฮ้ย
มันไม่ได้เก็บ
ค่อยๆลูกมันจะแตก
ของจิซอน่าจะเก็บความ
ทุก
อะไร
เย็นนะ
คน
FC ขอบคุณ
อัน
FC นะคะ
นี้ของจิซอเก็บความเย็นพี่จ๋า
โอ้เอวทำไมเยอะจังเลย
เฮ้ยพี่วิงอันนี้มันคนน่ารัก
รองเท้าด้วยนี่ไงใครใส่ได้
ทำไมจะเอาไหม่ล่ะไม่เอาบอกว่าให้เอาคนละอันดู
นี่ไงใครใส่ได้โอ้โห
ดู
อุ้ยรองเท้า
หมวกกันน็อก
เอว
เพลิน
กระเป๋าอ่ะ
<laughs>
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตัวนี้นายตามเอามาดู
อุ้ยอยากได้รองเท้าแม่
พี่
FC
ว้า
กระเป๋าน่ารักจังเลย
มีหมวกกันน็อกด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอ
เอฟ
ใส่หน่อยหวีผม
นั่นไงมันมีอีกอันนึงไงลูก
ของเหลือทุกวันนี้นั่น
หวี
ขอบคุณ FC นะคะ
โอ้ยเสือ มีใส่ของแม่ด้วย
ยายตั้ม ยายตั้ม
เราเอาอยู่เบอร์
ก่อนนี้
มีใส่ของแม่
เลือกเอาเลยลูก
เจ๊อยากได้อันนี้
เอาเลยลูกของแม่ลูกต้องของแม่ลูกไม่ใช่ของตาแจ๋วลูก
มันอยากได้ มันสวย ขอหน่อย
ขอบคุณ FC นะค
อุ้ย
พี่จ๋าไม่เอา
ะ
อุ้ยพี่จ๋าอันแอลข้างในก็มี
ขวดอันนี้เหรอ ไม่เห็น
เอออันนี้นะอันนั้น
อันนี้เอาไว้ในรถน่ะนะ มีแต่ของทำไมเขาใจดีจังเลย
ตั้งกล้องอุ้ย เขาใจดีมากเลยอ่
อ่ะ
พี่ดูคนนะ
ะ
พี่ดูคน
มา
<laughs> ดีใจจังเลยนะลูกเนาะ
ดีใจมากมากมากกระเป๋าใส่ตังค์มากที่สุดในโลก
ดู มา ดู
ไม่เคยมี FC ท่านใดที่มอบของให้
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะคะ
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้ไลฟ์สดไหนอยากไลฟ์อยู่แต่ว่า
มีกระเป๋าเนี่ยไง
ช่วยด้วย
ใน
ให้ซอจ้ะลูก
ไม่ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่าง
<laughs> โอ้โห
มีกระเป๋าอีกอ่ะ
มีทุกอย่างเลย
มีกระเป๋าอีก
ไป
อุ้ยกระเป๋า
ไป
อุ้ย
เยอะมากเลย
ชุดนักเรียนนี่
พี่จ๋า
ไม่ต้องซื้อลูก
พี่จ๋าใส่ไม่ได้ <laughs> พี่จ๋าใหญ่
มัธยม
ใหญ่มากเลยนะหนูปีหน้า
หนูตึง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 
อันนี้ขออันนี้ให้ซอแอลซะลูกอันนี้
อุ้ยทำไมอัน
เอาไว้
เจียวอันนี้ทำไมมันเป็นมองไกลอ่ะแอล
อันนี้ก็เอาให้เข้าบ้านเร็วๆจ้า
เอาเลยลูก เอาเลยซอแอลเอาเดียว
เปิดหมดหรือยังลูก
อุ้ยอันนี้น่าเจียว
แล้วเสร็จแล้วมาขอบคุณ FC นะลูกนะ
บ้านมาให้เราด้วย
หม้ออันนี้เนี่ยสวยจังเลย
หม้อทำ
เฮ้ยมีที่ติดลบนี้ด้วย
สองอันเขาส่งให้สองอัน
อ๋อเอาไว้ให้เบนหน่อยอันนึงหม้อบดน่ะ
มันมีกี่อันล่ะลูก
อุ้ยสองอัน
กระเป๋าเฮ้ยด้วย
มีสองอันหรืออันเดียว
อะไรอะ อะไรอะขอ
สองอันนะยาย
พี่ขอดูหน่อย
เออเอาเลยลูก
เอาให้เบนอันนึง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่มาอยู่ตรงนี้นี่
ที่ผมรัก FC นะ
พระเจ้าผม
นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ถ้าพูดหน่อยพี่ซอผมรัก FC เดี๋ยวมาเนี่ย
นี่
รัก FC ครับ
ที่คันน้ำส้ม
ขอบคุณครับก่อนแล้ว
ขอบคุณครับ FC
ที่ส่งมาให้ผม
พี่จ๋าจะเอากระเป๋าไม่เอาขวดน้ำเหรอ
ขอบคุณครับนี่
โอเค
ที่คันน้ำส้ม
ไม่เอาขวดน้ำเหรอ
พี่จ๋าดิ
เอาดิ
พี่จ๋าที่คันน้ำส้ม
เอาสามอย่าง
ฮะ
FC สั่งมา
ใส่ส้มลงไปแล้วก็คัน
ไปไหมเจ๊
อุ้ยน่ารักจังเลยรองเท้า
หนูกับพี่จ๋าหนูกับพี่จ๋า
เขามาเอาสอง
นี่คือบ้าน
กระเป๋ากับอันนี้
อันนี้กล่องลงศพ น่าจะ
เฮ้ยนายตาม
ไปแม่
ว่าจะปิดฝาโลงด้วยนะ
เฮ้ยนายตามเนี่ยแอล
เอาแล้วลูก
มันมาคืนเนี่ย
ทุกคนยก
เอาไปเลยเรา เอากระเป๋านะลิงเอา
กระเป๋านั่น
นี่
ไปมีกล่องพัสดุมาให้
พี่ลงไปได้หนูก็ลงไปได้ด้วยกันเลย
อะไรนะ
อุ้ยรองเท้าให้จิ๊กโซน่าจะหล่อทุกคนกูอยากได้
อุ้ยคน พี่จ๋า
แม่ว่าน่ะเอากระเป๋านี้ให้ซอก็ได้ลูกเปลี่ยนกระเป๋า
ไม่ก็ได้เอาเลย ให้จิ๊กซอพอจิ๊กซอกระเป๋าจะ
กระเป๋า
ขอบคุณ
ขาด
ขาด
มากนะ
ให้พี่จิ๊กซอลูกกระเป๋าจะขาดให้น้องซะลูกตัวนี้นะ
โอ้โอ้กระเป๋าเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะน่ารักมากกระเป๋า
พี่ ใหญ่มาก
น่ารักอ่ะ
อุ้ย FC
แม่กระเป๋าแบบ
เดินทางแบบ
มีชุดบัวไทยมาแล้ว
แซวเพิ่
แอบเนี่ย
งเคยให้
เพิ่งเคยมี FC
เคย
เอาไป
แบบได้ของขวัญจาก
ให้ยายตั้มหน่อย
นี
FC
ซ่อไปให้ยายตั้มหน่อย
โอ้อะไรมีอะไร
เอาไปให้นายตั้มหน่อยลูกเอาไป
พี่หยากระเป๋าพี่หยากลับได้แล้ว
ปั๊ม
ทำไมมันกลับด้านวะเนี่ย
FC ส่งมาให้ยายเบิ่งนี่